Now go to work, bitch.
สวัสดีครับทุกคนเคเองนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับ Daily Vlogging. Good morning everyone and what's up? Welcome to my YouTube channel. Today's section is Q&A, questions and answers. มาเริ่มกันด้วยคำถามแรกนะครับ เคมีเทคนิคในการอ่านหนังสือเวลาสอบยังไงให้จำได้ช่วยแนะนำหน่อย คือเทคนิคมันมีไม่มากเลยนะครับ แบบตัวเคเลยนะ เคไม่ได้สะสมมาตอนอยู่ไทยก่อนสอบวันหนึ่งก่อนสอบคืนหนึ่งก่อนสอบสัก2วันอะไรเงี้ยค่อยมาอ่าน เคไม่ทำเหมือนกันนะครับ ตอนอยู่อเมริกาเคอ่านเป็นแบบเก็บสะสมทีละนิดอะวิชานี้ครึ่งชั่วโมง วิชานี้อ่านชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยรวมๆแล้วมันก็แบบเยอะอะเข้าใจป่ะเราอ่านก่อนสอบสัก 2 เดือนอะ60 วันใช่ไหมเราอ่านวันละครึ่งชั่วโมง อ่านจริงๆแล้วก็ 30 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้ามาอ่านก่อนสอบคืนนึงเงี้ยเรามีเวลากี่ชั่วโมง ไม่เกิน 8 ชั่วโมงแน่นอนครับ เก็บทีละนิด เก็บทีละนิด แล้วก็ทบทวนเป็นประจำครับ Q&A อยากรู้ว่าเคมีเพื่อนที่แบบทำงาน part time ไปเรียนไปไหมอ่ะ มีนะครับ คนอเมริกาจะเป็นแบบเขาทำงาน part time กันนะก็คือทำงานในมหาลัยนอกมหาลัยนะครับที่เขาเรียกว่า on campus กับ off campus นะครับ แต่ที่อเมริกาแต่ละรัฐก็จะมีภาษีต่างกันอย่างที่เมืองเคนะ ภาษีอยู่ 7-8%เองครับ แต่ถ้าไปเทียบกับ LA นี่เทียบไม่ได้เลย เมืองเค minimum มันแบบค่าแรงขั้นต่ำมัน7เหรียญ15 เซนต์หรือ7เหรียญ50 เซนต์เนี่ยแหละครับ แต่ในแคลิฟอร์เนียต่างกันเยอะเลย แล้วส่วนภาษีก็ต่างกันของก็แพงต่างกันนะต่อไป Q&A อยากรู้ว่าโรงเรียนรัฐกับโรงเรียนเอกชนที่อเมริกาแตกต่างกันยังไง โรงเรียนเอกชนจะมีข้อดีข้อเสียยังไงคะ ดีอย่างตรงนี้เคไปแลกเปลี่ยนเป็นโรงเรียนรัฐบาล แล้วก็ไปม.6 โรงเรียนเอกชนนะครับ มันสามารถแยกเป็น topic ใหญ่ได้นะ จะพูดคร่าวๆที่อาจจะทำเป็นแบบคลิปแยกออกมาเลยโดยเฉพาะเป็นคลิป EP นะครับ เป็นคลิปแบบแชร์ประสบการณ์ว่าโรงเรียนรัฐบาลกับโรงเรียนเอกชนต่างกันยังไงนะครับ แต่พูดคร่าวๆก็คือโรงเรียนรัฐบาล ถ้าเป็นคนอเมริกันเรียนฟรีนะครับ ถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนเสียเงิน โรงเรียนรัฐบาลจะมีวิชาเรียนมากกว่านะครับ มีวิชาแบบลงคลาสเยอะกว่า แต่ถ้าโรงเรียนเอกชนจะมีวิชาที่จำกัดกว่านะครับ Q&A ตอนอยู่อเมริกามีคนถามเยอะไหมว่ามาจากประเทศอะไร #อย่ามาเกรียน Yes, that's my fan. มีเยอะมากคือเขาจะถามเราอย่างเงี้ยเขารู้ว่าเราเป็นเอเชียเขาไม่อยากพูดว่า oh, are you Chinese, are you Japanese อะไรอย่างเงี้ยเขาจะถามว่าแบบเป็นคนประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่า from Thailand ใช่ไหมเขาจะบอกฮะ Taiwan Taiwan คนอเมริกันที่เคไปเจอมาเขาจะคิดว่า Thailand กับไต้หวันน่ะคือประเทศเดียวกัน เจอบ่อยมากๆเลยโดนบ่อยว่าเรียกว่าเนี่ย you Thai Taiwanese อะไรอย่างเงี้ยเจอบ่อยมากคำถามมีสาระก็พอแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวจะเครียดเกินไปเอาคำถามแบบเรื่องแบบเรื่องเกรียนๆหรือเรื่องส่วนตัวบ้างแล้วกันนะ Q&A อยากรู้ว่าพี่เคมีพี่น้องกี่คนแล้วชื่ออะไรบ้าง #อย่ามาเกรียน เคเป็นคนกลางนะครับ มีพี่ชายคนหนึ่งน้องสาวคนหนึ่งพี่ชายเคตอนนี้อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ใช่เนอะอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ครับ อายุห่างกับเคปีครึ่งครับ ตอนนี้เขาจะอายุ22 พี่ชายคนโตชื่อเคนนะครับ แล้วก็น้องสาวชื่อแคตตี้นะครับ หลายๆคนถ้าไปดูคลิปเก่าๆอาจจะเห็นหน้าตาน้องสาวเคนแล้วตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม.6 นะครับ อายุ 17 มั้ง พี่เคตัดต่อคลิปแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ เห็นอีเวนต์เยอะแต่ก็ยังลงคลิปทุกวันสุดยอดคนขยัน ใช้เวลาตัดต่อคลิปครั้งละประมาณเท่าไหร่ เมื่อก่อนตอนเคทำคลิปใหม่ๆอาจจะใช้เวลาในการตัดต่อคลิปประมาณ8ถึง14 ชั่วโมงเลยครับ แล้วแต่คลิปว่ามันยากง่ายขนาดไหน ทั้งที่แบบเราไม่มีเวลาที่จำกัดอย่างเช่นแบบเรามีทั้งอาทิตย์เมื่อก่อนเคจะลงแบบอาทิตย์ละคลิปอะไรเงี้ย ก็มีเวลาเยอะที่จะตัดต่อคลิปก็อาจจะแบบ take my time แบบไม่ได้รีบอะไรมาก แต่ตอนนี้เราทำ daily vlogging เงี้ยเราก็ต้องแบบพยายามกลับมาถึงบ้านให้ได้ก่อน5 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งเงี้ยครับเพื่อจะแบบให้เริ่มตัดต่อคลิปให้ทันเราก็จะนอนประมาณตี 3ตี 4ทุกวันแล้วก็ตื่นประมาณ8 โมงเช้านะครับหรือบางวันอาจจะแบบเหนื่อยมากๆก็ถ่าย footage เสร็จแล้วกลับมาที่ห้องใช่ไหมแล้วก็รีบอาบน้ำนอนเลยแล้วก็ตื่นแบบตื่น6 โมง7 โมงเช้าแล้วก็ตื่นมาตัดต่อคลิปเพราะว่าจะได้ให้ทันแต่ตอนนี้เฉลี่ยแล้วอะเร็วสุดเลยนะเอาแบบเร็วสุดเลยประมาณ3 ชั่วโมงช้าสุดประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับต่อคลิปนะตอนนี้ daily vlog อะคำถามต่อไปสงสัยว่าใครตั้งชื่อเคทำไมเป็นคำเดียวมาคำถามดีโทรหาพ่อเลยดีกว่า
ว่าไง
ปะ
ฮะ
ตอนนี้เคทำคลิป Q&A อยู่อะมีคนถามมาว่าสงสัยว่าใครตั้งชื่อว่าเคทำไมถึงเป็นเคคำเดียวป้าตอบหน่อยสิ
บอกว่าก็บอกว่าพ่อแม่อยากให้ไปเรียนต่อเมืองนอกตั้งแต่เด็ก
แล้วเกี่ยวอะไรกับเคคำเดียว
บอกว่าพ่อมีปัญหาเรื่องชื่อตอนไปอยู่อเมริกาของลูกเนี่ยถ้าเกิดเขามีโอกาสไปเมืองนอกเนี่ยก็เลยตั้งชื่อเป็นเคนเคแคตตี้เลยสั้นๆ
โอเคครับตามนั้นนะครับ <laughs> น้องเคดูแลผิวหน้ายังไงคะพอน้องเคออกงานเกือบทุกวันตัดต่อคลิปทุกวันอีกนอนดึกด้วยเท่าที่ดูอยู่เดี๋ยวเคจะมาทำคลิปแยกออกมาให้ดูเหมือนกันนะว่าตั้งแต่เรื่องการกินการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพหน้าเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงก็รอติดตามคลิปต่อไปแล้วกันเดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวจะทำคลิปการดูแลร่างกายของเคออกมาให้ดูแล้วกันนะครับพี่เคเขินไหมเวลาต้องถือกล้อง vlog ตลอดเวลาตอนนี้ชินหรือยังคะพี่เคเขินไหมไม่เขินครับเมื่อก่อนอาจจะเขินตอนอยู่อเมริกาเขินมากเลยไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนแบบถือกล้องใหญ่ๆเนี่ยเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยแล้วคนก็จะมองอะไรแต่ตอนนี้ไม่แคร์อะไรมากเลยครับโดยที่แบบอาจจะเป็นความเคยชินด้วยแล้วก็คนก็เริ่มรู้จักเราแบบถือกล้องปุ๊บอุ้ยน้องเคนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็รู้สึกดีใจที่คนจำเราได้เพราะอย่างนี้นะครับก็ทักได้นะครับไม่ดุพี่เคคะทำไมกล้องไม่ชัดคะ #Q&A พี่เคคะทำไมกล้องไม่ชัดคะมันสงสัยไม่ได้ปรับ auto ตอบไงเดียว คำถามสุดท้ายแล้วกันสำหรับวันนี้เคว่าน่าจะเกิน10ข้อแล้วนะครับถ้าเคกินก๋วยเตี๋ยวเรือคิดว่าจะกินได้กี่ชามภายในเวลา10นาทีโอ้โหคำถามยากถ้าเป็นแบบเส้นเล็กน้ำอะไรนี้น่าจะนานหน่อยเพราะว่าน้ำมันร้อนใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแห้งก็รอดูดีกว่าเดี๋ยว รอเวลาว่างกันเดี๋ยวจะทำให้ดูก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมภายใน10นาทีเป็น challenge ใหม่ของเคคุณNexus Worship Dance Bangkok นะครับท้าทายเรามาเดี๋ยวเราต้องจัดการให้ดูซะแล้ว ก็หมดไปแล้วนะครับกับ section Q&A ของวันนี้เป็นยังไงบ้างคำถามประมาณน่าจะเกิน10คำถามนะครับไม่แน่ใจไม่ได้นับแต่คิดว่าเกินอ่ะ ถ้าสมมติว่าใครดูคลิปนี้จบนะก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยคิดจะได้รู้ว่าดูจบอ่ะคอมเมนต์ว่าอะไรดีวันนี้คราวที่แล้วจุกกู้ใช่ไหม อันนี้เอาเป็นคำว่า สู้ๆแล้วกัน ไม่รู้ตอนนี้ยังคิดไม่ออก สู้ๆแล้วกัน ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบอย่าลืมแฮชแท็กของเรานะครับ อย่ามาเกรียน แล้วถ้าใครอยากถามคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาทำ section Q&A ตอบมานะครับ เดี๋ยววันนี้เคขอตัวก่อนนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันพรุ่งนี้ See you tomorrow.
Now go to work, bitch.